สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผมอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูอาการเจ้ายักษ์เขียวกันหน่อยครับ สังเกตดูอาการหน่อย จะได้รายงานช่างถูกครับ หาช่างยากครับ ผมสอบถามช่างไป 3-4 คนแล้วครับ บอกว่า <coughs> ไม่ว่างครับผม ช่างบอกว่าไม่ว่าง เพราะว่าช่วงนี้หน้างานครับ งานเช็คก็เยอะครับ ต้องเอาช่างเฉพาะจุดมาเลยครับ ช่างเฉพาะรถมาเลย ต้องช่างโกเบครับ นี่ผมก็ได้สอบถามไปแล้ว ช่างวินก็บอกว่า อาการนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าช่างวินแกก็ไม่ค่อยเป็นเรื่องระบบไฟครับ ถ้าเป็นระบบไฟต้องช่างโกเบช่างศูนย์เลยนะครับ สอบถามไปทางศูนย์แล้วครับ ศูนย์บอกว่าให้ย้ายรถเข้าครับ นี่เราจะย้ายเข้าก็ไม่ได้ครับ งานเร่งนะครับ ว่าให้ช่างมาเช็คให้ที่หน้างานช่างบอกว่าที่ศูนย์ยังงานยังเยอะนะครับ ยังออกมาไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เช็คให้นะครับ ผมจะเช็ครถให้ขับดีๆทุกคันเลยครับ บางคนก็บอกว่า พอเช็คเจ้าส้มลายดีแล้วให้จานชูมาขับคันใหม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ หน้างานที่จะให้จานชูมาทำคือเปิดงานใหม่ครับ เปิดงานใหม่จำเป็นต้องให้จานชูครับมาทำครับ เพราะว่าถ้าเอาคนขับที่ประสบการณ์ไม่พอนะครับ ประสบการณ์ไม่เคยผ่านประสบการณ์มาน่ะ เอามาทำยากครับ ผมก็เลยต้องให้จานชูมาเปิดหน้างานนี้ให้ครับ แล้วรถที่ซื้อมา เราก็เพิ่งซื้อมาครับ บางทีระบบมันอาจจะไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องแก้ไขครับ ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็เช็คช่างแล้วครับ ช่างไม่ว่างครับ ก็เลยต้องทำรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำรอรถมันทำงานได้ งานของเขาก็จะไม่เดินครับ เนี่ยงานมันไม่เดินนะครับ คือจำเป็นต้องทำประทังไปก่อน ถึงมันจะไม่เต็มที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เราก็ต้องทำไปก่อนครับ มันก็ถือว่ามันทำงานไม่ได้ มันก็ไม่ได้ใช่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำงานไม่ได้ มันยังทำงานได้ครับ เพียงแต่ว่าระบบมันไม่ขับไม่ดีอ่ะ เอาง่ายๆคืออ่ะถ้าผมเป็นคนขับ ผมก็ยังหงุดหงิดอยู่นะครับ เพราะว่ามัน มันงงึกงะงะน่ะมันยังไงไม่รู้ เนี่ยอาการนี้ อาการยกจะมี2จังหวะเนี่ย พอยกขึ้นมาปุ๊บมันจะหยุด มันจะสโลว์แล้วมันก็ปื๊ดปกติขึ้นมาครับ อาการนี้ผมได้ถามช่างไปแล้วช่างท่านหนึ่งบอกว่า ให้เปลี่ยนกรองโซล่าดูก่อนนะครับ ช่างท่านหนึ่งบอกแนะนำมาให้เปลี่ยนดูกรองโซล่าไปก่อน ต้องไล่ไปทีละขั้นตอนก่อน แกบอกว่า รุ่นนี้ ถ้ากรองโซล่าจ่ายน้ำมันไม่สะดวก ทางระบบไฟทางกล่องมันก็จะสั่งงานเพี้ยนครับ นี่เราก็ไม่รู้นะช่างเขาบอกมาอย่างนี้นะ แต่ถามช่างหลายคนแล้ว ก็บอกไม่เหมือนกันอะ ธรรมดาเนาะ เพราะว่ารถบางที ยังไงล่ะบางทีช่างเขาก็เคยเจออาการนี้บางคนก็บอกเป็นอย่างนั้นบางคนก็บอกเป็นอย่างนี้ แต่ช่างคนนี้ที่ผมถามว่าให้เปลี่ยนกรองโซล่าก็เป็นช่างโกเบโดยตรงครับ ก็ประสบการณ์ก็เยอะอยู่พอสมควรครับผมเคยใช้บริการอยู่ แกบอกว่าแกก็ติดงานครับแต่แกบอกว่าให้เปลี่ยนกรองโซล่าดูก่อน ไล่จากจุดน้อยๆไปก่อนครับถ้ามันไม่หายยังไงเดี๋ยวแกจะมาดูให้ โอเค แต่ผมก็สันนิษฐานว่าเป็นโซลินอยด์ แต่เป็นโซลินอยด์ทำไมมันไม่แจ้งเตือนที่หน้าจอครับเพราะว่ารุ่นนี้มันถ้าโซลินอยด์มีปัญหามันแจ้งเตือนนะครับ มันจะแจ้งเตือนไปยังหน้าจอเลย แต่ที่ช่างท่านนี้บอกมาก็มีเหตุผลเหมือนที่เขาเล่ามา ถ้ากรองโซล่าตันก็คือ รอบเครื่องมันจะจับที่รอบเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันจ่ายไม่สะดวก ระบบกล่องมันก็จะตัด พอน้ำมันมันมาเต็มที่ ระบบกล่องมันก็สั่งงานเปิดเต็มที่ครับ นี่ก็ เอาตามช่างไปก่อน ผมก็สั่งกรองโซล่าแล้วครับ ได้ ส่งไลน์ไปสั่งกรองโซล่ามาจากศูนย์แล้ว อันนี้เราก็เบื้องต้นไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอากรองโซล่ามาเปลี่ยนดูก่อน ก็เอาง่ายๆเหมือนพวก อย่างรถที่เราใช้งานอย่างพวก Mark II Mark T อาการโหลดถ้าน้ำมันจ่ายไม่สะดวกมันก็โหลดเหมือนกันครับ ก็ได้ถ่ายรูปแล้วไปเปิดถ่ายรูปกรองโซล่าอยู่ตรงข้างๆปั๊มไฮดรอลิกครับจะมีอยู่2ตัวครับ2กรอง มีกรองใสเป็นกรองกระดาษแล้วก็มีกรอง ดักตะกอนอีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่า ข้างบนเครื่องมันจะมีหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เปิดดูครับ เดี๋ยว ให้จานชูดูกรองไส้ไก่ด้วย เผื่อบางทีกรองไส้ไก่มันตันครับ มันก็ดีไปอย่างเนาะเขาให้แนะนำให้เช็ค แบบจาก เบาๆเช็คจากเบาๆไปก่อนเช็คจากกรองโซล่าไปก่อนนะ ระบบน้ำมันก่อนครับ ถ้ามันไม่หายก็เดี๋ยวค่อยโทรหาแกครับแกบอกมาอย่างนี้เนาะ มันก็ดีเหมือนกันครับเขาก็แนะนำมาดีนะ เราอย่าเพิ่งไป เน้นไปหาจุดใหญ่ๆครับ ต้องดูจากจุดเล็กๆไปก่อนเรื่อง ระบบจ่ายน้ำมันดีเซลไปก่อนครับ ส่วนเรื่องกระจกก็ สั่งมาเรียบร้อยครับ ก็กระจกแตก บางทีมันก็ทำงานมันก็ต้องมี อุบัติเหตุกันบ้างครับ ไม่ใช่ว่าพอกระจกแตกอะไรขึ้นมาเราก็จะมาโทษแต่คนขับเลยก็ไม่ได้ครับ มัน ถ้าเราไปโทษเขา คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะ ไม่มีใครอยากตั้งใจทำให้มันแตกหรอกครับ มันพลาดนิดเดียวมันก็แตกแล้วครับ เพราะว่าการขุดแบบนี้ถ้ามันมีไม้ฝังอยู่ข้างใน บางทีขุดไปปุ๊บไม้มันไม่หักมันก็จะ ตวัดมาตีใส่กระจกเราครับ ก็เข้าใจในจุดนี้ครับ เข้าใจนึกถึงเวลาที่อย่างที่เราขับเองอย่างที่ผมขับเองเนี่ย พอขับไปแล้วโดนไม้มาดีดใส่กระจกแตกอ่ะ มันก็รู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด เพราะฉะนั้น ก็ไม่โทษคนขับนะครับ ถ้าเราโทษเขา เขาก็จะหมดกำลังใจในการทำงานครับ เดี๋ยวว่าเรื่องแค่นี้เถ้าแก่ก็มาด่ามาอะไรมันไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สั่งมาจากกรุงเทพครับ บานละ 1,500 ครับพร้อมส่งครับ โอ้รถโม่ปูนมาแล้ว นู่น ต้องชี้แจงไปทาง ไอ้เรื่อง ระบบรถนะครับระบบรถที่ว่า FC ว่าผมให้จานชูมาขับรถที่มันไม่สมบูรณ์ มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ต้องเข้าใจในการทำงานครับผมบริหารงานผมรู้ดีครับ ส่วนทุกคนที่ดูคลิปอ่ะก็ แสดงความคิดเห็นได้ครับแต่ว่าถ้ามาอยู่ในงานจริงการบริหารงานจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันต้องวางแผนให้ถูกครับต้องจัดรถให้ถูกว่าทำงานตรงนี้ ยังไงยังไง ต้องประสานงานกับผู้รับเหมา ต้องประสานงานกับช่างให้เข้าใจครับ และอีกอย่างครับ บางคนก็บอกว่า ช่างสั่งงานอาจารย์ชูเยอะเกินไปทำให้คนขับหงุดหงิด อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ รถตัวนี้ ถึงจะเป็นรถผม แต่มาทำงานให้ เขาที่คุมงานอยู่นี่ เราก็ต้องฟังครับ ต้องรับฟังคำสั่งเขาสั่งงานครับ ถ้าเราไม่รับฟังเขา เขาก็จะ บอกไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ ว่า รถคันนี้ สั่งงานไม่ได้ครับ สั่งงานไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะว่า เปลี่ยนไม่เอาครับเจ้านี้ไม่เอา ไปเอาเจ้าอื่นมาแทนดีกว่าเอาที่สั่งงานรู้เรื่องอ่ะ ถ้ามันเกิดแบบนี้ เราก็ไม่มีงานทำสิครับ ต้องเข้าใจในจุดนี้ครับ คือเรามาทำงานแล้ว เขามีคนคุมคนสั่งงานแล้วก็ต้องทำตามเขา ถึงเขาจะจุกจิกจู้จี้ แต่เราก็ต้องรับฟังเขาครับ ถ้าเราไม่รับฟังเขา ก็อย่างที่ผมบอก เราก็จะไม่มีงานทำครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ใช่ไหม ก็เหมือนเราทำงานโรงงานอ่ะ อ้าวถ้าเราเป็นลูกน้องหัวหน้าน่ะหัวหน้าสั่งเราจุกจิกจู้จี้อ่ะ ถามว่าเราชอบไหม เราไม่ชอบแต่เราก็ต้องอดทนครับเราต้องฟังเขา เพราะว่าเขาอ่ะ ใหญ่กว่าเราเขาสามารถสั่งเราได้ ถ้าเราไม่อยากให้เขาสั่งเราก็ไปเป็นหัวหน้าครับ เนี่ย จังหวะบิดตัวก็โหลดครับจังหวะเดิน เหมือนน้ำมัน มันจ่ายมาไม่เต็มที่เหมือนช่างว่าเนาะ ถ้าน้ำมันมาไม่เต็มที่เครื่องปั๊มโซล่ามันก็จะโหลด เราต้องอดทนครับ การทำงานอ่ะ ถ้าเราไม่อยากให้โดนเขาสั่ง ถ้าเราไม่อยากโดนเขาสั่ง เราก็ต้องไปเป็นหัวหน้าใหญ่ๆเลย ต้องเป็นหัวหน้าเขาจะได้คอยสั่งเขาครับ มันต้องงี้ครับ ในเมื่อเรามารับจ้างเขา เราก็ต้องฟังเขา ถึงเขาจะสั่งยังไง ก็ให้เขาสั่งไปเถอะครับ ทำไปเถอะครับ อดทนอดกลั้นนะครับดีที่สุด ถ้าเราไปคิดแต่อย่างนั้นถ้าเราใจร้อนอ่ะ บอกเลยว่า หาที่ทำงานยากครับ พูดง่ายๆเราต้องฟังคนจ้างอ่ะ อันนี้ทำทางครับแต่งทางให้รถปูนเข้าไปเท เสียงเครื่องเสียงอะไรก็โอเคแล้วนะ เพียงแต่ขับไม่ smooth เท่านั้นแหละครับ เงื้องเงื้องเดี๋ยว ทำงานไปแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยครับ ไม่ใช่รถใหม่ครับมันเป็นรถที่เราซื้อต่อมา เราก็ต้องดูอาการว่ารถเราเป็นอย่างนี้ เราต้องควรแก้ไขยังไง แก้ไขไปเรื่อยครับ ก็เหมือนเจ้าส้มลายผมอะ ผมแก้ไขไปเรื่อยครับจนตอนนี้ก็ดีแล้วคันนี้เพิ่งมาครับเพิ่งมาใหม่ ขอเวลาสักนิดครับ ขอเวลาได้ทำงานไปด้วยได้ เก็บระบบไปด้วยครับ เดี๋ยวก็ดีเองครับ พอให้แอร์เย็นก็พอแล้ว ทำงานแอร์เย็นก็พอแล้ว ขับมันตะกุกตะกิกนิดตะกุกตะกักนิดหน่อยก็ ทำรอช่างไปก่อนครับ ดูรู้เลยว่าจานชูก็ขับยากอยู่ผมเข้าใจอยู่ เนี่ย ดูรู้เลยว่ามันไม่ smooth ครับ บางตัวเร็วบางตัวช้า แล้วก็อาจจะมีกระตุกอยู่บางตัว อ้าวรองเท้าช่าง โต๊ะเดินเหมือนเดินไม่เสมอกันนะเนี่ย เหมือนฝั่งซ้ายจะเดินเร็วกว่าครับ เยียบ โอ้ เยียบเยียบเยียบ <laughs> เยียบ โอ้ โอ้ ไม่ไหว เรียบร้อยครับจมเรียบร้อยเอาไงดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม